ดวงดาวนะครับคุณเป็นซินแส
อืม
คุณเป็นหมอดูโหงวเฮ้งแล้วก็ดูทิศทางนะครับ
ดูโหงวเฮ้งพรรคได้ไหมล่ะคะ
ไม่ได้
<chuckles>
สัตว์ยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาจะรับคนเข้าทำงานเขาเอาซินแสมาดูโหงวเฮ้งเลยว่าไอ้นี่จะโกงไม่โกงเออไอ้นี่จะซื่อสัตย์ไม่ซื่อสัตย์เขาอย่างนั้นเลยซินแสจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับอันเนี้ยไม่มี
อ๋อ อ๋อ อืม
ซินแสอีกอันหนึ่งที่ดูได้มากที่สุดก็ดู ฮวงจุ้ยไม่ใช่ห่วงซุยนะห่วงซุยไปที่ฝังศพห่วงจุ้ยห่วงดินจุ้ยน้ำก็ดูฮวงจุ้ยว่าที่ดีไหม
อ๋อ ฮวงจุ้ย อืม อื ม
หันหลังติดภูเขาหันหน้าออกน้ำจะเป็นแม่น้ำหรือทะเลถือว่าดี
อืม อืม
แต่ถ้า น้องแอนเลือกผิดเอาเลือกหันหลังติดภูเขาหน้าติดแบงค์อันนี้ไม่ดีเพราะโฉนดจะไปอยู่ในแบงค์
อืม
<laughs> จำเนาไว้มันยึด <laughs> นี่คือ ซินแส
อืม
ไม่ได้ดูดวงดาวนะครับคุณเป็นซินแสนะ
อืม
คุณเป็นหมอดูโหงวเฮ้งแล้วก็ดูทิศทางนะครับ
ดูโหงวเฮ้งพรรคได้ไหมล่ะคะ
ไม่ได้ เพราะพรรคไม่ใช่โหงวเฮ้งไปดูที่ทำการพรรคโหงวเฮ้งได้
<chuckles> อา
ของเราก็มีแต่ก่อนเรามีอาจารย์โชคดีมาดูโหงวเฮ้งอะไรมีรายการอยู่เยอะแยะมาหลายคนแล้วก็มีอีกอาจารย์หนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วดูโหงวเฮ้งเหมือนกันอันเนี้ย
อื ม
ก็ดูที่ตัวมากกว่าแต่ถ้าโห โห โห เอาละอันเนี้ยดูได้เลยว่า
อื
เมืองจะเป็นยังไงเอาแล้วดูได้ไงเมือง
ม ค่ะ
เพราะเขาผูกดวงเมืองไว้
อ๋อ
เอาแล้วทำไมทหารถึงเป็นใหญ่มาตลอด
เออ
แต่ว่าทำดีไม่ดีไม่รู้นะ
ทำไมอะคะ
เขาผูกดวงเมืองสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ท่านผูกดวงเมืองให้ทหารใหญ่เพราะว่าลัคนาอยู่ราศีเมษอังคารนำหน้าลัคนาอังคารหมายถึงทหาร
อืม อืม
ดูยศศักดิ์ดูหลักฐานให้ดูอาทิตย์รูปร่างใจจิตให้ดูอังคารกล้าหาญขยันเนี่ยให้ดูอังคารก็คือหมายถึงดาวทหารคือมา
อ๋อ อืม
มาคือเทพเจ้าแห่งสงคราม
อื
อ่า
ม
แล้วคิวปิดลูกใครอ่ะ อนุสรณ์ในความรักที่ยิงลูกศรน่ะ
คิวปิด อืม
เทพเจ้าแห่งความรักอะที่เป็นรูปเด็กมีปีกและยิงศรยิงน้องแอนปิ้งเจอแฟนเลย
อืม อืม
ลูกใครอะ
ลูกของคนนั้นน่ะค่ะ ที่เป็น สอง คนน่ะ ชื่ออะไรนะ
<laughs> เฉลยให้เลยดีกว่าว่าคิวปิดเนี่ย
<laughs>
คือลูกของ เทพเจ้ามาร์ส
อ้าวเหรอ
เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามมีความโหดร้ายดุดัน
อ๋อ
เอาแล้วทำไมคิวปิด ถึงมีความรักอ่ะ
ถึงแบบ อา
แม่ คือเทพีวีนัส
อ๋อ
อ่า ให้รู้ว่ามึงจะแข็งแกร่งขนาดไหนเนี่ย
เออ
มึงก็แพ้ความงามของผู้หญิง
อ๋อ
อ่ามาสได้กับวีนัสมีลูกคือคิวปิดเทพเจ้าแห่งความรักเห็นอย่างว่ามึงจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็แพ้แซมสันผู้เขย่าวิหารทั้งอันยังพังได้
คิวปิด อืม อืม
ก็ดูว่าความลับพลังงานมันมาจากไหน
ค่ะ
แซมสันก็มาจากผมไม่ตัดผมพลังงานอยู่ที่ผมพอรู้ปั๊บ
อืม
ก็ต้องตัดผมแซมสันให้น้องแอนไปตัดแม่มันก็ทุบน้องแอนตายดิแซมสันเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังวิหารโรมโบราณเขย่าเสาต้นเดียวพังทั้งอัน
อื
เอาแล้วทำไมไปตัดผมได้อะ
ม อืมทำไมคะ?
เอา ผู้หญิงไปหลอกให้มีความรักในผู้หญิงแล้วหลงไหลผู้หญิงมีอะไรกับผู้หญิงเสร็จหลับไปผู้หญิงตัดผมหมดเลยโอ้โห หมดเลยไอ้นันบุกมาจับดันใครก็ไม่ออกเลยบอกชิบหายแล้วอีนี่เล่นกูซะแล้วหลังจากติดคุกอยู่ได้สักพักหนึ่งก็เอาละเขาจะเอาไปประหารชีวิต แซมสันก็ขอเทพเจ้าครั้งสุดท้าย บอกว่าก็ โง่ไปแล้วมาถึงตรงนี้แล้วพร้อมที่จะตายแต่ก่อนจะตายขอฝากลายแซมสันหน่อยขอพลังครั้งสุดท้ายให้แซมสันก่อนจะเดินเข้าสู่หลักประหาร
อืม
เทพเจ้าก็ ให้พลังกลับคืนมาชั่วแค่ระยะเดียว พังวิหารตายหาหมดเลยล้มคลุมทั้งอันเลยกูก็ตายด้วยอ่ารวมทั้งอีนั่นมาหลอกก็ตายด้วยนี่แหละนี่แหละอ่า
อาเพราะฉะนั้นคงอยากรู้แล้วว่าซินแสเข่งทายว่ายังไง เอาไป
แล้วทำไมบรรณวิทย์ถึงไม่เชื่ออ่าเพราะคุณเป็นซินแสผมเป็นโหร
เออ
สโอหอหรอโหร
อืม
แต่ไม่ใช่โหรต้องแต่งนะ
อา ไปดูกันค่ะ
ในเดือนมิถุนายนนี้ ในเรื่องปัญหาคดีความของบรรดากลุ่มการเมืองต่างๆ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ไม่ดีต่อบรรดาพรรคการเมืองต่างๆ โอกาสที่จะก่อให้เกิดความล่มสลายเกิดขึ้นนั้นมีมากที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าวิเคราะห์ไปในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็น คุณเศรษฐาไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลหรือไม่จะเป็นดวงของคุณทักษิณชินวัตรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง สถานการณ์ใน เดือนมิถุนายนนี้ถือว่าไม่ดีทั้งสามเรื่อง มีผลกระทบทั้งสามเรื่อง คุณทักษิณมีโอกาสติดคุก คุณเศรษฐามีโอกาสหลุดจากตำแหน่ง พรรคก้าวไกลมีโอกาสถูกยุบด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะให้วิเคราะห์โดยภาพรวมแล้ว ในสถานการณ์ของเดือนมิถุนายนนี้ถือว่ามีผลกระทบมากที่สุดครับ